โอเคครับ สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะฮะวันนี้มาแบบ ในเรื่องของอาชีพเก่าหน่อย <laughs> เย็บรองเท้านะฮะ จะมารีวิวชุดเย็บรองเท้านะฮะ 99 บาท นะครับ มีเข็ม 3 เข็มเลยนะฮะ เป็นชุดเล็กนะฮะ ขนาดพอดีพอดีนะฮะ แทงง่ายๆนะ จึกจึกจึกนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เข็มแรกก็ ในชุดก็จะมี ได้ให้นะครับ แต่ให้เลือกสีนะครับ4 เมตรนะครับ 4 เมตร แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเข็ม ที่ไว้แทงขึ้นแทงออกได้นะครับ เอาไว้อย่างนี้นะสอดใส่ ไว้แทง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มลัง ดึง นี่นะครับ แต่อย่าดึงนะ มันอาจจะขาดได้นะครับ ผมเลยแนะนำเป็นอย่างนี้ แต่ตัวนี้คือตัวนำ ก็คือเหมือน อันนี้สมมติว่าเป็นนี่เป็นรองเท้ากับพื้นรองเท้านะครับที่เราจะเย็บกัน ก็นำไปก่อน ให้มัน หล่อลื่นไป ถ้ามันฝืดมากให้ใช้น้ำยาล้างจาน จุ่มน้ำยาล้างจานแล้วก็ แทงเข้าไปก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้เราก็จะมารีวิว และไอ้เข็มนี้เอาไว้ทำอะไร ไอ้พวกนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะเอา เชือกที่แถมในชุดออกมา เอาใส่ ป๊าด อย่างนี้ พอดีพอดีกันนะครับ แล้วก็เริ่มแทงเลย สมมติว่าเรานำร่องไปแล้ว อันนี้ก็ใส่อีกรอบหนึ่งป๊าด คราวนี้ก็ดึง ฝั่งไหนก็ได้ฮะระวัง ให้ออกมาให้เป็นอย่างนี้ เราเริ่มต้นส่วนมากก็จะเริ่มต้นประมาณช่วง ข้างเท้าอะไรเงี้ยนะครับ ข้างรองเท้านะครับ คราวนี้ เราก็จะดึง ก็จะเย็บอีกทีหนึ่งประมาณ1 เซนก็ได้แล้วแต่นะครับ พอแทงไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะเปิดรูมันจะมีรูนี้เกิดขึ้น เราก็จะเอาอีกอันนึงอีกฝั่งนึงเนี่ย ยัดเข้าไป แต่คราวนี้ว่า เฮ้ย มันลำบาก เราก็เลยจะแถมเข็ม เย็บไปด้วยอย่างนี้ ง่ายกว่า แล้วก็ดึงกลับมา เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ โอ้ยระวังทิ่ม ระวังทิ่มนะ ตกใจเลย อันนี้ไปทางแนวรองเท้านะ แล้วก็ดึงหน่อยใช่ไหม การเย็บรองเท้าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้ดีก็วางแนวไว้ก่อนเลยขีดไว้ นี่แล้วก็เย็บตามได้นะครับรีวิวเข็มชุดนี้เป็นชุด เนี่ยที่ผมใช้นะครับราคา 99 บาทนะครับกดตามลิงก์ได้เลยนะครับ มีตามรูปภาพเลยนะครับชุดนี้ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ